ตีก่อน สุดวักได้เราดนตรีลิ้นสะกอนจะทุฟ้าไปขึ้นเพลงเด้อ
เออ
สุดนี้เราฟังดนตรีมันดนตรีห้ามลงมาขึ้นนี้วักได้คือกัน
เออแล้วพวกที่เราได้บอกบัตรขึ้นนี่นะมันลงตัวนี้นี่
เออ
ว่าพวกเราร่อนเลี้ยวมาเทียนลืมมัน
เด้อเอาเลยเด้อ
อาจจะป้าไปเนี่ย
เออ
เก็บตัว เยี่ยมเรื่องมาเยี่ยมโตกันเด้อ ที่ไม่
เออ
เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ เออ
เออ
จับตัว ตีตาจ้อง น้องก็จองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อให้ใครที่ใจ สวยแจ่มฟ้าแลมแจ่มแดงเพราะกลัวผู้แข่งเขาจะแย่งเอาไปกิน จับตัว กลัวมือดี หัวนี้พาเธอกันเดียนขอมันเมื่อก่อนยุพิน ไม่ได้เลี้ยงให้เธอร้องไห้ สวย ไว้ก่อนดวงใจ ถ้ารวยเมื่อไรคอยแต่งงานกันที เอา
แม่มัน
เจ้าแรกจะใส่เจ้าต่อ
อ้าวแล้วว่าสิไปควักแอว
เอาเลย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 
ควักแอวมาสั่น บอกสองเรือเลยสาวควัก
เอารถไปเอารถไป
ไม่ได้
เออ จับตัวตรีตาจ้องนักน้องก็จองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อให้ใครที่แทง สวยแจ่ม ปลาแลมแก้มแดงเพราะกลัวคู่แข่งเขาจะแย่งเอาไปกิน
โอ้ยเบานำมาเลย
พอแล้วบ่นั่นน่ะพวกควักว่าน้ำน่ะ
ขันบัดนี้ขันควักแล้วมันขึ้นเนาะ
เออ
ซะ
เออเออเขาก็เขาก็พาขึ้นเมื่อกี้นี่นะ
ขันควักแล้วมันขึ้นบอลบอลบอล บอลนั้นซอยบอลดนตรีเดี๋ยวที่บ่ควักหูจักว่าที่
ค่อยว่าที่โบช่อยดีกว่า
เออรู้จักงานนี่เมื่อเลย
ควัก
กันไปเลย
ควักบัดจอนี่นะ
ขันควักควักแล้วมันขึ้น
เออหาบาทนี่นะ
เออเอา
โอ้ยละเมื่อยแล้วบาทนี่
ค่อยที่ขึ้นค่อยเรามาขึ้นน่ะ เราไปนำโบ
เออไปก้อนนี้ก็ได้เออ
เราควักเอา
ควักเลย
อ้าว
เอา
มาใหม่จะสูบจูตัวนี้
บ่ได้
ถอยนั่นนึงถอย
เราลง
จะจะถอยนิดนึง เออจะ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 บ่ดัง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 จะจะสู้ใหม่ลงจู
เส้นพักก่อนบ่พักก่อนบ่ โอ
เอ้อ เอามันได้แล้วไปอ่ะไปนี้ นี่กัน โต๊ะมัน
จับตัว พี่ประจองหักน้องขอจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อให้ใครขีดแจ้ง สวยแจ่มตะแลมแก้มแดงเพราะกลัวคู่แข่งเขาจะแย่งเอาไปกิน จับตัวกลัวมือดี ผัวนี้พอเจอแผ่นดินขอมันไว้ก่อนอยู่พิน ไม่ได้เน้นให้เธอห่องไห้ ช่วยมันไว้ก่อนดวงใจ ไม่ว่าเมื่อไรหรือให้ไม่เจอ
เมื่อไหร่ก็แต่งงาน
อ้าว ลงแล้ว
หยุดก่อน
ว่าบ่ไปไปไปกินเบียร์ก่อนกินเบียร์ก่อนกินเบียร์ก่อนบ่ได้
โอ้ย
เป็น
นี่แหละเอาหงสั่งไปเด้อมือรถ ลงแล้วแม่นกว่าเราแท้
ไปทาก้นน่ะ ไปทาก้นน่ะ
เอาเอา แบบมันปลาหมอยปลามีอะไร
เออ
เอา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  บ่ลงบ่พอเนาะฟาดไป ปลาหมอยเลี้ยงมีปลามีเลี้ยงหมอยไปของมันโลงเอาเอาเอาเส้น นั่นคนนี้
เมื่อกี้สุดตัวนี้บอก
มักที่ซ่องเลยเหรอจักซาเนี่ยเพิ่น
ที่สองยังซา
ตัว
ไม่มั่นไว้ก่อนดวงใจ
หัวนี้มาแสงแผ่นดิน
เอาเอาร้องไปจากของน้องก้อย
ให้รวยเมื่อไหร่ค่อยแต่งงานกันเด้
ได้เจ้าเจ้าเจ้าลองแต่ว่าบ่อยู่มอใหม่เขา
เออ
เจ้าอยู่อยู่ที่ละก็ได้
แม่มั่นดิ
เอออัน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 ให้ทางนี้ลอง
แล้วถ้ามีอันเดียวนี่บ่แล้วเพลงนี้มีแค่เดียวนี่บ่
ลองลองก็ได้นะ เออแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ลองค่อยก็สิได้
ลองก็ได้ลองกว่าให้ลองเอื้อไปนะ
เออเออบอกให้เราเข้าใจเลย
เออแล้วลอง
เออเออได้
นะ
ค่อย
ได้
เออ
เออพอได้ต่อพอได้
แต่ว่า
พอพอจุงเราไป
ต่อกัน
อันนั้นนี่เปิดนั้นบ่ได้มันไหมบ่
หันซื่อๆนะ
อะไร
เปิดอัน
เออบ่ทันลองบ่ทัน
เปิดอัน
เอาอันนั้นมันมีแต่เพลงนำเดสนะบ่มีแต่คาราโอเกะ
เพลงมันนะ อันนี้ให้เราอันลองนำมันก็ได้
อ้าวรถจันรถอ่ะฟ้าให้มันแล้วนี่